สบายดีทีวีสัญจร สนับสนุนโดย
ระวังปากเธอเอาไว้ให้ดีไม่มีทีและไม่ทันเตรียมใจ โอ้ สนุกจริงๆโอ้โห เอ้าคุณผู้ชมมาแล้วกำลังเต้นสนุกสนานเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวิเจจ๊อบจี้สบายดีทีวีนะครับแน่นอนครับเจอหน้าผมแบบนี้นี่เป็นรายการอะไรไปได้ครับนอกจากรายการพิเศษครับสบายดีทีวีสัญจรของเราเองนะครับโอ้โห กำลังเต้นโอ้โหเมื่อสักครู่นี้สนุกสนานมากเลยนะหยิบเพลงของน้องสโมสรมินิเขามาร้องอย่าปากดีเดี๋ยวมีจูบนี่กำลังเขาเรียกว่าความรู้สึกสนุกสนานเนี่ยนะฮะยังไม่เสื่อมคลายไปนะครับผมยังสนุกอยู่เลยนะฮะกับคอนเสิร์ตครั้งที่ผ่านมาที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มใครที่ไปวันนั้นนะคงจะทราบกันดีนะครับว่าวันนั้นคนเยอะมากนะครับแล้วก็กิจกรรมหน้างานของเราบูธผู้สนับสนุนของเราเนี่ยนะฮะก็มีของไปลดแลกแจกแถมมากมายทีเดียวนะครับรวมไปถึงของรางวัลนะฮะก็ได้ติดไม้ติดมือกันไปเพียบเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับรวมไปถึงครับเรื่องของบนเวทีคอนเสิร์ตครับโอ้ยศิลปินเนี่ยนะครับไปกันเพียบเลยตัวจริงเสียงจริงไม่มีก๊อปปี้โชว์นะครับอยากจะรู้ไหมฮะว่าวันนั้นเขาสนุกสนานขนาดไหนเอาละครับถ้าอยากรู้ผมได้นำภาพมาให้คุณผู้ชมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นกระแตกระต่ายอาสยาม ลูลูลาล่าอาสยาม
แต่โศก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 สงกรานต์ก็ไม่ได้สาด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 ก็มัวแต่โศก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 สงกรานต์ก็ไม่ได้สาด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  เศร้าโศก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 สงกรานต์ก็ไม่ได้สาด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 ก็มัวแต่โศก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 สงกรานต์ก็ไม่ได้สาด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 
ลาดาอาสยาม
แชร์แชร์อยากมีรูปกับเธออยากเซลฟี่กับเธออยากถ่ายคู่กับเธอ แชร์แชร์อยากเซลฟี่กับเธออยากแก้มชนกับเธอทำหน้าแบ๊วกับเธอ
น้องเพลงอาสยาม
ทำตัวไม่น่ารักก็เพราะต้องการความรักอยากให้เธอแค่อีกนิดมาชิดกว่าเดิมได้ไหม ที่ผ่านมาทั้งหมด ยังน้อยไป ขอแค่ดูแลใส่ใจให้มากกว่าเดิมเลยกัน
ต้นข้าวอาสยาม
แค่อยากจะบอกไม่ได้ลวงไม่ได้หลอกฉันรักคนสวยเธอได้โปรดเธออย่ามองเป็นอย่างนั้นแค่อยา จะมีเธอเอาไว้คอยมองหน้าเวลาที่ฉันมีเธอนั้นกอดเอาไว้ให้ใจ ระวังปากเธอเอาไว้ให้ดี จะมีสีแบบไม่ทันเตรียมใจ ระวังเธอคอยตั้งรับเอาไว้ ถ้าไม่ยอมอย่าชมฉันสักที ระวังปากฉันจะมากเกินไป ชมอยู่ได้ชมกันมาเป็นปี ระวังเถอะถ้ายังพูดเข้าที เธอปากดีอย่างนี้เดี๋ยวมีจูบ
รวมไปถึงธัญญาอาสยาม
ตอบน้องได้บอกเรื่องแม่พ่อเพิ่นโทร มาเว้า ว่าอ้ายมีสาวเข้ามาแบ่งปันห้องใจ ให้บอกน้องมา อ้ายอย่าทำเป็นเงียบไป ผู้บ่น้องเจ็บปางตายโปรดอธิบาย ให้ฟัง
แล้วก็หนุ่มๆวงเส้นเล็กนั่นเองนะครับ
No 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 ขอเลยเธอไม่อยากไปเจอและจำไม่ได้จะแอบไปโชว์ใครนะก็ใส่จมูกที่ทรงอยู่แล้ว ไม่ต้องไปซ้ำไปเติมแบบเดิมเดิมที่เธอแอบเศร้า ไม่ต้องกลัวใครแซวก็เพราะฉันชอบหน้าเดิมมากกว่า
แต่ละคนนี่ก็โชว์จัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอะไรนะฮะยังไม่หนำใจคราวที่แล้วพลาดกันเหรอโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ต้องกลัวครับคุณผู้ชมครับครั้งต่อไปก็รอเราอยู่แล้วครับกับคอนเสิร์ตนี้ครับเครื่องดื่มกระทิงแดงเสนอคอนเสิร์ตสบายดีทีวีสัญจรแฟร์ฟันฟิน นี่รับรองว่าฟินกันแน่นอนนะครับเพราะว่าครั้งต่อไปนะครับเราจะไปจัดกันนะครับที่ตลาดนัดจตุจักรเก่าอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับผมในวันที่1 เมษายนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับงานนี้นะครับของจากผู้สนับสนุนของเรานะครับบูธต่างๆก็ไปกันเพียบเยอะแยะมากมายนะครับของลดแลกแจกแถมมีแน่นอนครับและที่สำคัญครับเขาจะเนรมิตนะฮะบริเวณที่จัดงานที่ตลาดนัดจตุจักรเก่าของเรานะครับให้มีความสนุกสนานขึ้นมานะครับเนรมิตขึ้นมาเลยใครที่อยากจะไปแบบว่าย่อมๆเลยนะแบบสวนสนุกอะไรต่างๆเนี่ยเราจำลองมาไว้ภายในงานเลยทีเดียวนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับรวมไปถึงศิลปินที่ไปในวันนั้นครับไม่ว่าจะเป็นจ๊ะอาสยามเจี๊ยบเบญจพรอาสยามนุ้ยสุวินาอาสยามกล้วยอาสยามบิวพงษ์พิพัฒน์อาสยามเอิงสุกัญญาอาสยามและก็หนุ่มๆวงต๊อกโตอาสยามนะครับรวมไปถึงครับพระเอกหนุ่มรูปหล่อคนนี้นะครับเวียสุกลวัฒน์นะครับก็จะไปด้วยนะครับแล้วก็พิธีกรครับจะเป็นใครไปได้ครับคุณผู้ชมครับผมเองครับวีเจจ๊อบจี้สบายดีทีวีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าลืมไปเจอกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้เวลาหมดอีกแล้วครับคุณผู้ชมเสียดายมากๆครับเอาเป็นว่าขอบคุณผู้สนับสนุนที่ใจดีนะครับที่ทำให้เกิดงานคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับขอบคุณครับร่วมเฉลิมฉลองโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิมยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์เสริมกรอบป้องกันฟันผุเพื่อฟันแข็งแรงครีมหมักผมโลแลนเนทูราหมักเร็วนุ่มนานใช้แทนครีมนวดผมได้เลยใหม่เพรียวคอฟฟี่สูตรคลีออกซ์ลาซองเขียวดีท็อกซ์พุงยุบกินปุ๊บ clean ปั๊บยาหมองน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทาไลปอนเอฟมะกรูดสูตรใหม่ Extra Clean เหนือกว่าเดิมขจัดคราบมันขจัดกลิ่นคาวแป้งหอมเอนแชนเทอร์เพราะความหอมคือเสน่ห์ของผู้หญิง 026700755 True Move H 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H Yamaha Spark LX ทนจริงประหยัดจังถูกใจชีวิตดีดีน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเหลืองปรุงเติมจิ้มเหยาะขวดเดียวอยู่ We Gift ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย Ready เครื่องดื่มให้พลังงานแบบพอดีพอดีพร้อมดูดีดื่ม Ready ขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วครับผมวีเจจ๊อบจี้สบายดีทีวีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับกับรายการพิเศษสบายดีทีวีสัญจรของเราเนี่ยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะต้องโทรหาคุณเวียสุกลวัฒน์ก่อนนะฮะว่าเขาเนี่ยพร้อมหรือยังกับคอนเสิร์ตของเรานะครับ ฮัลโหล คุณเวียเหรอครับพร้อมใช่ไหมฮะคุณไปภูเก็ตนี่ระวังคนทักผิดนะเพราะคุณกับผมก็หน้าตาคล้ายกันโอ๊ยผมมา ไปจอดเครื่องบินปุ๊บลงเดินแทบไม่ได้นะฮะไม่ใช่แฟนคลับเยอะฮะหาประตูไม่เจอ <laughs> ระวังไว้ด้วยฮะ
สบายดีทีวีสัญจร